ไปตอนไหน
ไงครับพบกับผม
ไม่รู้
MOTO เปาะเปี๊ยะ ในวันนี้เรามาเล่นเกมซ่อนหากวนๆนะครับ
ก็ไม่รู้กูน่ะไม่รู้
นะครับ
เขาไป
โอ้ยไปเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้ยไป เล่นกันเลย อ้าว
ไม่ครับโซนหา อะไรนี่ไม่ครับ
โอเคครับโอเคครับมาแล้วครับโอ้ย ไม่รู้เราจะซ่อนได้หรือ เป็นคนหาครับอ้าวผมเป็นคนหาครับโอ้ย มีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 6คนนะครับมีคนไทยด้วย เราต้องตรวจความเรียบร้อย ถ้าเราไม่ตรวจเราคงไม่ได้นะครับ ไหนว่า ไหนหนูน้อยอิงเหรอครับโอ้ย อ้าว เน็ตหลุดครับโอ้โห เสียดายนะครับโอ้โห เสียดายมากเดี๋ยวแป๊บปิดเน็ตอันนี้ไม่ต้องใช้เน็ตก็ได้นะครับ ดันเจี้ยนเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะกวนๆให้ดูนะครับ ฮัลโหลนะครับนะครับนะครับ นะครับอ้าวอีกแล้วนะครับโอ้ย นะครับไปครับ เริ่ม กันเลย มาแล้วไปแล้ว เป็นคนไรเป็นคนไรโอ้ยเป็นคนหานะครับ ตรวจความเรียบร้อยอีกโอ้กระถางดอกไม้ลอยได้ดอกไม้ ลอยได้ เราจะเช็คไปทีละห้องนะครับ นานหน่อยนะคลิปนี้ ไหนว่า ความเรียบร้อย นะครับ งำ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  นี่ครับอยากจะรู้ป่ะ โอเค <laughs> อ่างน้ำ นี่ไงแถวนี้โอ้ไปเลย ไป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  โอเค ใช่เรายังไม่ เฮ้ยเจอแล้วเต็มเลย เต็มเลยเฮ้ยไอ้นี่ด้วย นี่
นาฬิกามัน
เดี๋ยวไอ้นี่ อ้าว จบ จบจบ ไม่ใช่อ่ะ ไหนวะ เฮ้ยโซฟามาจากไหน เห็นไหมครับตรวจความเรียบร้อยแล้วมันจะสนุก นะครับ ไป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 เฮ้ยกระถางดอกไม้ไม่เคยเห็นโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตรวจความเรียบร้อย ความเรียบร้อย
เล่นซ่อนหาอะไร
เฮ้ยนี่ไงนี่นะครับ เตาอบมาจากไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ไม่มีไม่มี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รถเจ้าเจ้าเลยนะครับ อะไรเนี่ย รู้แล้วมีคนเคี้ยวขนมงับงับด้วยนะครับ ไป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  เราจะเล่นเกมนี้ให้จบนะครับ เฮ้ย จบกระดานเรียบร้อย เห็นปะล่ะ
เอ๊ะทำอะไรแล้ว
คนเก่งไหนอ่ะ
เราจะไม่ได้แล้วห้องเนี้ย หาไปอีกด้านหนึ่งหาไปอีกด้านหนึ่ง ไม่ใช่
ไม่ใช่ เห็นลูก
ระวังลิ้นปิงซ่อนแอบ
นะครับมาแล้ว แล้วตัวอีก นะครับมาแล้วครับ มาครับ
บอก
ห้องมาครับ ไหนวะ มาครับ ไหนว่า นะครับเราเป็นผู้หา เดี๋ยว แบบ อะไรเนี่ย ห้องนอนเดี๋ยว นะครับ กระถางเดี๋ยว โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เงียบเงียบครับโอ้ย โอ้ยไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรน่ะเก็บสิ อะไรอ่ะ ตามหาเหรอ เฮ้ยได้ตีรั้วละโอ้โหย โอ้ยตุ๊ก ผ่านหน้าบ้าน อือหืออือหือ มันเนียนมาก ไหนละเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว ตีแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโทกี้โทกี้ อือหือ สนุก สนุกมากครับ อือหือ
สนุกสนุกดีสนุก
นี่เอาไปแล้วครับโอ้โหมาแล้ว เราได้เป็นอะไรอ๋อคนหาครับ คนหา เราต้องตรวจตรา แล้วอะไรเนี่ย อ๋อเน็ตมันบ้า นะครับมาแล้ว หยำหยำ มีตู้จริง1 2 3 4 5 6 7 8นะครับมี8ตู้
MOTO สี
มี8ตัว มี8ตู้ครับ มี8ตู้โอ้โห ไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
แต่เรียกได้
เงียบๆครับ
เธอถามผมแล้วมันเป็น
เงียบ
กูไป
นะครับ ไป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  เฮ้ยเจอละ มีแต่คนตาเชื่อเท่านั้น อืม นะครับ คลิปนี้ ดีมากเสียงอะไรพูดเนี่ย เฮ้ยห้องน้ำ ตรวจตรา อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย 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 ไม่ใช่ เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย นี่ไง ครับลงมา อุ้ยเย้ ชนะชนะ ชนะ โอ้ เราเป็นคนอะไร
คนหา
คนหาอีกแล้วนะครับ โอ้โห
ว่าแล้วเชียวต้องเป็นคน
นะครับ มาแล้ว เดี๋ยว เนี่ยต่างด้วย นะครับ ตรวจตาความเรียบร้อย มานะครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ยอ่ะโอ๊ยโอ๊ย ผิด ไปไปไป เสียงฟืดฟืด คนแล้ว ส้มมาจากไหน ไม่รู้ คนระดับสี่ โอ้ นะครับ โอ้โห เต็มเลยครับ โอ้กระถางดอกไม้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คอขาด สองคน ชื่อผมนี่ คอขาดคอขาด พี่หลอก อะไรเนี่ย โอ้ยไม่
หนีไม่หยุดว่ะ
นะครับเงียบๆนะครับ เงียบครับ เราจะช่วยกันหานะครับ อาบน้ำก่อน อาบน้ำไม่ได้ โอเค ฟืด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  อันนี้เกมอะไรกันเนี่ย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เจอแล้ว เตาอบไฟ มีอะไรสักอย่างเอ้ยตู้เย็น เก็บไอ้นี่มาก่อน นะครับ เดี๋ยว ผม ปีนได้ไง ได้แล้วได้แล้ว เอื้อไฟเบอร์ชนกู เย่เย่ เย่เดินไม่ได้ ปืนฉัน มานะครับ นะครับ วันนี้ เกมเรา ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ กับผมใหม่ ในMOTOเปาะเปี๊ยะ ภาคหน้าครับ